สวัสดีค่ะน้องๆที่น่ารักทุกคน ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ถ้อยคำหรือว่าศึกษาถ้อยคำของพระเจ้าด้วยกันนะคะ เราก็จะมานมัสการพระเจ้าก่อนนะคะ ขอให้น้องๆที่จะลุกขึ้นยืนนะคะ เราก็จะมาเต้นเพลงหนึ่งเพลงด้วยกันค่ะ
ผ่านเขาที่สูงเสียดฟ้าแค่ไหนฝ่าลมพายุในทะเลร้าย ให้พระคำจะนำฉันไป ผ่านทางมืดมิดไม่เห็นอะไรหลบหลุมสุดลึกน่ากลัวมากมาย ให้พระคำจะนำฉันไป พระคำ เหมือนเข็มทิศคอยบอกทาง จะเชื่อฟัง ขอวางใจในพระองค์ ขอไม่ออกนอกทางเดินไกลยังไง ไม่ หลงพระคำพระองค์ ทรงชี้ทางให้หัวใจ ผ่านเขาที่สูงเสียดฟ้าแค่ไหนฝ่าลมพายุในทะเลร้าย ให้พระคำจะนำฉันไป ผ่านทางมืดมิดไม่เห็นอะไรหลบหลุมสุดลึกน่ากลัวมากมาย ให้พระคำจะนำฉันไป ให้พระคำจะนำฉันไป ผ่านทางมืดมิดไม่เห็นอะไรหลบหลุมสุดลึกน่ากลัวมากมาย ให้พระคำจะนำฉันไป ให้พระคำจะนำฉันไป ให้พระคำจะนำฉันไป
ต่อไปนะคะเราก็จะมาทบทวนเกี่ยวกับ การเรียนของอาทิตย์ที่แล้วน้องๆจำได้ไหมเอ่ยว่าเราได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรไปนะ ใครจำได้ไหมเอ่ยโอเคพี่ก็จะมาบอกให้นะคะว่าอาทิตย์ที่แล้วนะคะเราก็ได้เรียนเกี่ยวกับการทดลองที่ยิ่งใหญ่ซึ่งชีวิตของเรานั้นเราจะสามารถเอาชนะการทดลองได้อย่างไรน้องๆยังจำได้อยู่ไหมคะ ถ้าจำไม่ได้นะคะพี่ก็จะมาบอกให้ฟังนะคะการที่เราจะเอาชนะการทดลองได้นั้นก็คือคำสั่งของพระเยซูหรือว่าการใช้ถ้อยคำของพระองค์นั่นเองค่ะเพราะว่าถ้อยคำของพระองค์นะคะจะทำให้เรารู้ว่าสิ่งไหนถูกต้องและสิ่งไหนไม่ถูกต้องสิ่งไหนที่เราควรทำและสิ่งไหนที่เราไม่ควรทำนะคะเมื่อเรามีถ้อยคำของพระเจ้านะคะเราก็จะได้รู้และจะสามารถเอาชนะการทดลองได้ค่ะวันนี้นะคะพี่ก็อยากถามน้องๆทุกคนว่าน้องๆในที่นี้มีใครรู้จักชาวสวนบ้างไหมคะ ลองยกมือหน่อย แล้วน้องๆรู้ไหมคะว่าชาวสวนนั้นเขาทำหน้าที่อะไร ถ้าน้องๆไม่รู้นะคะพี่ก็จะบอกให้กับน้องๆนะคะว่าชาวสวนนั้นทำหน้าที่ที่จะปลูกผักอย่างเช่นปลูกข้าวกินปลูกผลไม้ หรือว่า ผักอื่นๆมากมายนะคะแล้วก็ชาวสวนเนี่ยเวลาเขาไปสวนเขาก็จะแต่งตัวคือมีหมวกมีเสื้อผ้าแขนยาวที่จะปกปิดร่างกายจากแดดร้อนนะคะเพราะว่าชาวสวนเนี่ยทำงานในที่แดดร้อนมากแล้วก็ต้องอยู่กับดินหลายชนิดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นดินแดงดินดำดินเหนียวหรือว่าอื่นๆมากมายนะคะวันนี้นะคะพี่ก็จะมาบอกว่าชาวสวนนะคะเขารู้ว่า ดินแต่ละชนิดเป็นยังไงเขาสามารถดูออกได้ด้วยสายตาของเขาว่าดินชนิดไหนเหมาะสำหรับพืชชนิดนี้ไหมหรือว่าดินแบบนี้อาจจะไม่เหมาะกับการเพาะปลูกมีดินมากมายเลยนะคะแต่ชาวสวนเขาก็รู้ดีมากๆนะคะและบางคนนะคะก็ ได้จ้างนักวิทยาศาสตร์นะคะมาตรวจดินให้เลยว่าดินเหล่านี้มันสามารถที่จะทำให้พืชเติบโตเร็วไหมค่ะแล้วน้องๆเคยสงสัยกันบ้างไหมว่าในสมัยก่อนนั้นผู้คนนั้นเขาจะปลูกกันยังไงในเมื่อเขายังไม่ได้มีเทคโนโลยียังไม่ได้มีวิทยาศาสตร์เหมือนเราณปัจจุบันนี้พี่ก็จะบอกว่าในสมัยก่อนนะนะคะ ผู้คนนะไม่ได้ใช้อะไรเลยนอกจากตัวเปล่าแล้วก็มือสองข้างแล้วก็วัวนะคะที่จะช่วยในการ ถ่ายดินให้กับพวกเขานะคะโดยที่พวกเขาเนี่ยก็จะใช้มือของพวกเขานี่แหละหว่านเมล็ดพืชลงไปแล้วให้วัวเนี่ย ถ่ายนะคะเพื่อที่จะให้เมล็ดที่หว่านลงไปนั้นถูกกลบด้วยดินนะคะนะคะต่อไปนะคะเราก็จะเรียน เกี่ยวกับบทเรียนของคำอุปมาเกี่ยวกับการหว่านพืชนะคะซึ่งจะเป็นชาวนาผู้หว่านพืชอย่างไรนั้นแล้วบทเรียนการสอนจะเป็นอย่างไรนั้นขอไป ชมกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆทุกๆคนก็กลับมาเจอกับพี่อีกแล้วนะคะแน่นอนว่าเมื่อเรากลับมาเจอกันเราก็จะมาเรียนรู้ถ้อยคำของพระเจ้าด้วยกันนะคะ ก็อย่างที่พี่ขิมบอกไปนะคะว่าวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับคำอุปมาเรื่องผู้หว่านพืชนั่นเองนะคะ ค่ะและข้อพระคัมภีร์ที่เราจะมาเรียนรู้กันในวันนี้ก็จะอยู่ในมาระโกบทที่สี่นะคะก็จะเกี่ยวกับ เอ่อเรื่องคำอุปมานะคะน้องๆเข้าใจไหมคะว่าคำอุปมาหมายถึงอะไร คำอุปมานั้นก็คือการเปรียบเทียบนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้น เราจะมาดูกันว่าพระเยซูนั้นเขาเปรียบเทียบผู้หว่านพืชกับชีวิตของเรายังไงนะคะ ให้เรามาอ่านในมาระโกบทที่สี่ข้อที่หนึ่งถึงสามนะคะ แล้วพระองค์ทรงสั่งสอนที่ฝั่งทะเลอีกประชาชนเป็นอันมากพากันมาหาพระองค์เหตุฉะนั้นพระองค์จึงได้เสด็จลงไปประทับในเรือที่ทะเลและประชาชนอยู่บนฝั่งพระองค์จึงตรัสสั่งสอนเขาหลายประการเป็นคำอุปมาและในการสอนนั้นพระองค์ตรัสแก่เขาว่าจงฟังเถิดมีคนหนึ่งออกไปหว่านพืช พระเยซูนะคะได้บอกได้บอกให้กับประชาชนของพระองค์นั้นว่าจงฟังเถิดนะคะในวันนั้นนะ พระเยซู ได้เล่าเรื่องราวของดินสี่ชนิดด้วยกันนะคะให้กับประชาชนแล้ว ดินแต่ละชนิดนั้นก็แตกต่างกันนะคะแล้วก็พูดถึงคนสวนว่าเขาได้ทำอะไรบ้าง และต่อไปนะคะในข้อที่สี่ถึงแปดนั้นนะคะบอกว่า และเมื่อเขาหว่านเมล็ดพืชก็ตกตามหนทางบ้างแล้วนกก็มากินเสียบ้างก็ตก ที่ซึ่งมีพื้นหินมีเนื้อดินแต่น้อยจึงงอกขึ้นโดยเร็วเพราะดินไม่ลึกแต่เมื่อแดดจัดแดดก็เผา แดดก็แผดเผา เพราะ รากไม่มีจึงเหี่ยวไปบ้าง ก็ตกกลางต้นหนามต้นหนามก็งอกขึ้นปกคลุมเสียจึงไม่เกิดผล บ้างก็ตกที่ดินดีแล้วงอกงามจำเริญขึ้น เกิดผลสามสิบเท่าบ้างหกสิบเท่าบ้างร้อยเท่าบ้าง พระเยซูนะคะได้อธิบายเกี่ยวกับคำอุปมานี้เกี่ยวกับ เมล็ดแล้วก็ดินนั้นได้หมายความว่าพระเยซูนั้นได้บอกว่าเมล็ดนั้นก็เป็นเหมือนกับถ้อยคำของพระเจ้าและดินทั้งสี่นั้นก็เป็นเหมือนกับคนที่ตอบสนองในวิธีที่แตกต่างกันทั้งสี่วิธีต่อถ้อยคำของพระเจ้านั่นเองนะคะพระเยซูบอกว่า บางคนนั้นนะคะฟังคำสอนของพระองค์แล้วก็ไม่ได้อยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรเลย คนเหล่านั้นก็เป็นเหมือนกับหนทางที่แข็งกร้าว เมื่อพวกเขาได้ยินถ้อยคำของพระเจ้าหัวใจที่แข็งกระด้านของพวกเขาก็กีดกัน